เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับนะครับผม วันนี้วันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเพื่อนๆพี่ๆสวัสดีวันหวยออกด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆที่เสี่ยงดวงก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับผม อ่ะ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับผมกล้อง DISCOVERY นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับจะเป็นสินค้าราคาประหยัดนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม เพื่อนๆพี่ๆนะครับขอเข้ามานะครับผมบอกว่าสั่งตัวนี้มาขายหน่อยนะครับผมผมก็จัดให้นะครับอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวกล้องกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ตัวนี้นะครับออปชั่นค่อนข้างครบนะครับผมตัวนี้นะครับผม จะเป็น สินค้านะครับ ราคาประหยัดอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับผมนี่นะครับ กล้องตัวนี้นะครับหน้าเลนส์จะอยู่ที่สี่สิบมิลนะครับผม ด้านหน้าจะเป็นฝากระดกนะครับผมนี่นะครับ แต่ด้านหลังนะครับจะออกแบบดีไซน์มาใหม่นะครับจะเป็นฝาปิดนะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้ใส่กางเกงได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ก็มันจะไม่เกะกะนะครับถ้าเป็นฝากระดกมันจะเกะกะนะครับเวลาเราซูมนะครับผมเขาออกแบบมาใหม่เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม นี่นะครับ ท่านไหนที่ออกล่าก็ถอดออกแบบนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้จะมีไฟนะครับเปิดไฟด้านข้างตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับไฟสองสีนะครับปรับได้ห้าระดับหรือห้าสเต็ปนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้นะครับผมบางท่านแปลกใจนะครับใส่มาทำไมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำให้ดูนะครับว่า ตัวนี้มีหน้าที่ทำอะไรนะครับผมที่มีหกรูตรงนี้นะครับโอเค ตัวนี้นะครับผม จะเป็นรูนะครับใส่ ลูกปืนอัดลมเบอร์สองนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับแบบนี้นะครับปืนอัดลมเบอร์สองนะครับหัวเห็ดนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับใส่ได้หกนัดนะครับ นี่นะครับจะเป็นแบบหัวเห็ดนะครับตัวนี้จะเป็นลูก เจ เอส บี นะครับผมเบอร์สองนะครับฝาแดงนะครับ นี่นะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวผมจะมาสาธิตใส่ให้ดูนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ อ่าตัวนี้นะครับผมสำหรับ ท่านไหนที่ไม่มีโม่นะครับผมนี่นะครับก็ใส่ไปแบบนี้เลยนะครับ โอเค ใส่ได้หกนัดนะครับ จะทำหน้าที่แทนแมกกาซีนเลยครับตัวนี้นะครับผม หยอดทีละนัดนะครับเพื่อนๆพี่นะครับเวลายิงออกล่าอะไรนะครับผมนี่นะครับจะอัปเดตมาใหม่นะครับนี่นะครับไม่หล่นนะครับตัวนี้นะครับผม ไม่มีการหล่นนะครับผมออกแบบมาอย่างดีมากนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับผม โอเคนะครับ เวลาจะใช้นะครับ ก็ถอดออกแบบนี้นะครับ ดึงออกได้เลยนะครับ นี่นะครับ ลูกกระสุนก็จะไม่เสียหายนะครับพี่ๆนะครับ นี่นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับผมโอเคนะครับสำหรับปืนอัดลมนะครับ ปืนลูกกดจุดสองสองก็ติดได้นะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับผมทนแรงรีคอยสูงเหมือนกันนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ การปรับนะครับบนล่างซ้ายขวาจะเป็นแบบปรับในนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ขันออกมาก็ปรับได้เลยนะครับ นี่นะครับ ปรับเสร็จก็ปิดไว้นะครับ เผื่อเด็กไปเล่นนะครับผมกล้องมันจะเคลื่อนนะครับ หรือไปเกี่ยวใส่กิ่งไม้กระเป๋าอะไรนะครับผม ตัวนี้เปิดไฟได้นะครับผมท่อจะเป็นท่อ ยี่สิบห้าจุดสี่ นะครับ ระยะซูมก็จะอยู่ที่ สาม เท่านะครับ ถึง เก้า เท่านะครับผม ตัวนี้นะครับจะมีการปรับซูมให้นะครับ ใครไม่ชอบก็ถอดออกได้นะครับ ตัวนี้ถอดออกได้นะครับสำหรับการปรับซูมนะครับผมโอเค นี่นะครับ ด้านหลังปรับสายตาได้นะครับเพื่อนพี่ๆนะครับผม นี่นะครับ ท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับ โอเค สวยงามมากนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราไปดูในส่วนของเส้นเล็งกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม เส้นเล็งก็จะลักษณะดังภาพเลยนะครับผมจะมินดอทนะครับเผื่อกระสุนตกไกลตกใกล้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเห็นเต็มจอมากนะครับ จะชัดแจ๋วใสแจ๋วมากนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูไฟในเส้นเล็งกันนะครับ นี่นะครับไฟในเส้นเล็งนะครับ ชัดแจ๋วใสแจ๋วนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับพี่ๆนะครับ โอเคเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมตัวนี้เป็นสินค้าราคาประหยัดแน่นอนนะครับเพื่อนๆพี่ๆที่งบน้อยนะครับผมก็ รีบจับจองเลยนะครับผมเพราะว่าสินค้าจะเข้ามาค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ของแถมก็จะมีนะครับตัวนี้นะครับ คู่มือเอกสารการใช้งานนะครับผม ขานะครับตัวนี้จะเป็นแบบ ยี่สิบมิลนะครับทรงเตี้ยนะครับผมท่านไหนที่ใช้แบบ สิบเอ็ดมิลผมก็มีให้นะครับเลือกได้หนึ่งแบบนะครับเพื่อนๆพี่นะครับทรงเตี้ยทรงสูงนะครับเลือกได้หนึ่งแบบนะครับแล้วก็ประแจ L นะครับแถมให้ผ้าเช็ดเลนนะครับแถมให้นะครับ ครบพร้อมใช้กันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคนะครับสำหรับราคาของกล้องตัวนี้นะครับผมสินค้าราคาประหยัดนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมสำหรับคนงบน้อยนะครับจับต้องได้นะครับราคาจะอยู่เพียงแค่นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับผม อ่าย้ำนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับผม ค่าพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะครับ เก็บปลายทางมีค่า ซี โอ ดี บวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ สินค้ารับประกัน สามสิบ วันนะครับ หากเสียภายใน สามสิบ วันทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผม อ่ะ ถ้าไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ลองทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบรีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ